แม่ผมออกไปด้านนอกนะ ได้เลยจ้ะ หวัดดี เอ่อหวัดดี ฉันบิลลี่ ฉันเล่นด้วยได้ไหม โอ้ได้สิ ฉันเพนนี่ มากันเถอะ นี่รู้ไหมฉันสนุกมากเลย ฉันก็เหมือนกัน แต่ว่าฉันเบื่อสนามเด็กเล่นแล้วอ่ะ เราไปที่ไหนกันดี รู้ตรงนั้นสิ นั่นแหละ ไปกันเถอะ ดูนี่แล้ว ว้าว เขาวิ่งไปที่พุ่มไม้ ว้าว ดูสิเขาหนีไปได้ แต่ว่าเราเจอที่หนึ่งนะ มันดูเหมือนเขาวงกตเลย เดี๋ยว หรือว่า วันนี้วันอีสเตอร์ เขาคือ
เขาคือ Easter Bunny
Easter Bunny โอ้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 เราปล่อยโอกาสนี้ไปไม่ได้ เข้าไปกันเถอะ ฉันว่าเราต้องแยกกันแล้วล่ะฉันจะไปกับนาย แต่ว่าถ้าเกิดเราไปสองคนแล้วเราไปทางเดียวกันแล้วเราไปพลาดแล้ว เรากลับไปไม่ได้อีกแล้วก็จะกลับไปไม่ได้สองคนเลยนะ ก็จริงก็ตามนั้นก็ได้ฉันไปทางนี้แล้วกันนะ ถ้ามีอะไรเราก็ตะโกนเรียกกันละกัน กระต่ายอีสเตอร์ เออช่างมันเถอะ เพนนี่ บิลลี่ นี่ เฮ้ย เฮ้ย อ้า เพนนี่เฮ้ย อ้า อ้า ได้ยินฉันใช่ไหม ใช่ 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 เออเราพังไอ้นี่ได้ไหม ฉันคิดว่าไม่ได้พุ่มมันหนามากเลยนะ ฉันว่าเราควรจะแยกกันแล้วก็ ไปหาทางอื่นเถอะ เออ โอเค เหออะไรนะ จับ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 อืม เพนนี่ มานี่เร็วฉันมีอะไรให้ดู มันเขียนว่า Open me เปิดฉันสิ เปิดเถอะ ว้าว
ตุ๊กตาเยอะมากเลย
ตุ๊กตาเต็มเลย ยินดีด้วยเด็กๆ ฉันเป็นกระต่ายอีสเตอร์ ยินดีด้วย เด็กๆ เธอจะต้องเอาของทั้งหมดนี้ไปแจกให้เพื่อนของเธอ แต่ไม่ต้องห่วงมันมีจำนวนครบกับเพื่อนของเธอแน่นอนแล้วก็ มีของเธอด้วย ลาก่อนนะ เย้
เย้